วันนี้ผมจะมาสอนการวาดแปลงโดยการ ทำขอบเนาะตีกรอบให้มันโอเคอันดับแรกกดที่เริ่มครับ
เริ่ม
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
โอเคครับ แล้วเราก็เช็ค ว่ามีแจ้งเตือนอะไรไหมล็อกแขนแน่นหรือยังโอเคถ้าเราล็อกแน่นเรียบร้อย กดมาที่เพิ่ม
เพิ่ม
ครับมันจะมีทั้งหมด3โหมด มีเป้าเล็ง เพิ่มด้วยรีโมทแล้วก็เพิ่มด้วยโดรนวันนี้เราจะมาเพิ่มด้วยโดรนครับกดที่เพิ่มจุด ครับและเลือกที่จุดขอบเขตสีม่วงโอเคครับส่วนสีแดง2อันจะเป็นสิ่งกีดขวางครับผม นี่กดที่เพิ่มจุดที่โดรนจุดขอบเขตครับแล้วก็ ขึ้นบินครับ สตาร์ท
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ
ขึ้นให้พ้นต้นไม้เลย ครับ
Take off. บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
โอเคครับ โอเคครับแล้วก็ค่อยเอาลงอยู่ประมาณที่3 เมตร ครับนี่ครับดูที่ความสูงได้เลย โอเคสัก4 เมตรก็ได้ครับเพื่อความปลอดภัย โอเคครับ พอเราได้ระดับแล้วกด สลับกล้องครับ ทีนี้เราใช้ไข่ปลา ซ้ายปลายไข่ปลาให้มันอยู่ขอบนาเลยพี่
ขอบคันนา
ใช่ครับ พี่หมุนฝั่งหมุนโดนหันหมุนหน้าโดน ถ้าดูกล้องมันสูงไปพี่ก็ปรับกล้องลงครับ โอเคครับแล้วพี่ก็ดูระยะว่าประมาณเนี้ยโอเคแล้วพ้นต้นไม้พ้นต้นกล้วย โอเคครับ
อันนี้เราต้องถอยหลังมาอีกก่อนไหมถึงขอบ
ไม่ต้องถอยพี่เดี๋ยวถ้าพี่ถอยมา ฝั่งเนี้ย มันจะติดกิ่งไม้นี้เรดาร์มันจะจับยอดไม้
อ๋ออ๋อ โอเค
ชายไม้เนี่ยฮะ ตรงเนี้ยเราห่างไว้ พอเราเห็นเราบินเก็บขอบทีหลังได้ครับ โอเคครับ
เอานะฮะ
ครับเดินหน้าได้เลยครับเพิ่มก่อนครับเพิ่มจุดแรก
เพิ่มจุดเหรอ เพิ่มจุด
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ได้ครับ เดินหน้าถ้าอย่างเงี้ยโค้งที่ไปถึงคันนาพี่ก็กดอีกสักหนึ่งจุดครับ เวลาพี่วาดแปลงครับดันเนี้ยอันนี้พี่ตรงเดียวเลยพี่ให้เลี้ยวหันหน้าโดนเอา ครับ มันจะได้รักษาแบบระยะขอบเท่าๆกันแค่หันหน้าอย่างเดียว นี่ครับ
ผมรู้คนเดียว
ถ้าพี่โล่งๆเงี้ยพี่ดันเร็วเลยก็ได้นะ
มันโค้งนิดนึงเพิ่ม
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
เพิ่ม เห็นไหมมันจะมีโค้งหน่อยนึงพี่ก็หันโดนเข้าโค้ง พี่ดูอย่างเงี้ยมันห่างแล้ว พี่ขยับซ้ายหน่อยก็ได้ โอเคครับแล้วกดเพิ่ม
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
หมุนซ้ายหน่อยเลี้ยวซ้าย เห็นไหมมันจะเป็นธนาโค้ง
อ่า
ครับเราโค้งตามมันเลย ทำไมพี่ก็ตรงเลยแต่พี่ชิดหน้าหน่อย โอเค
เคยปลาไหมนะ
เอาไข่ปลาให้แตะขอบไว้ครับ โอเคแล้วก็ดันไปเลยครับ เพิ่มได้ครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
พี่ถ้ามันห่างอย่างเงี้ย ตรงนู้นแล้วโล่งอ่ะพี่ชิดเข้าได้ครับ
อ่า ชิด
พี่พอพี่ไม่ต้องชิดมากพี่เดี๋ยวเวลามันผ่านปุ๊บมันจะติดเรดาร์ฝั่งเนี้ย ห่างสัก2 เมตร โอเคครับเดี๋ยวเราต้องตั้งระยะขอบอีก โอเคกดเพิ่ม
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ถ้าฝั่งนู้นโล่งพี่ก็ ไปเลยครับ ฝั่งนู้นจะค่อนข้างชิดได้แต่ระวังตอนพ่นว่าจะไปโดนแปลงข้างๆป่ะ
เผื่อพ่นฆ่าหญ้าอะไรเงี้ยพี่
ใช่เพราะรอบนี้พ่นฆ่าหญ้าเก็บหญ้าแต่ข้าวเขาเหลืองเม็ด แดงเม็ดฟอ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
เพิ่มกี่จุดก็ได้ครับเนี่ย
เรายิ่งเพิ่มเยอะความแม่นยำยิ่งเยอะกว่าเนาะ
ใช่ครับ บางทีเราไม่ได้เพิ่มอย่างเงี้ยแล้วมันตัดตรงเนาะไอ้ส่วนที่ตัดตรงมันมีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เว้านิดเงี้ยนะ
waypoint สำเร็จแล้ว
ใช่ครับ ขอบมันจะอยู่ประมาณใต้จอ
ประมาณนี้พอดีนะ
ครับหรือไม่ก็พี่หมุนทางนี้หมุนขวา
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
หมุนไปหาคณาพี่จะได้รู้ว่ามันตรงไม่ตรงอีกฝั่งหนึ่งพี่ ฝั่งที่พี่จะบินไปต่อครับ หมุนทางนี้เลย นี่
มันเข้าลายไปเลย
เห็นไหมปุ๊บมันจะพอดีคณาเลย
อ๋อถ้าตรงขอบหน้าจอนะ
ใช่ครับมันให้มันอยู่ใต้ขอบจอปุ๊บมันจะอยู่ใกล้เคียงกับจุดที่เราจุด
ครับ
ครับ เมื่อกี้พี่จุดแล้วโอเคไปต่อครับนะครับพี่ค่อยๆไปนะพี่ข้างหน้ามีต้นไม้
จุดแล้วครับ
โอเค ถ้าพี่ห่างระวังต้นไม้ไว้ครับเนี่ยเรดาร์มันจะจับแล้ว พี่ปักตรงนี้ก่อนปักหนึ่งจุด เพื่อไม่ให้มันเข้าต้นไม้โอเค แล้วพี่ก็บินไปจุดแรกจุดเดิมมีรอบว่าเช็คว่าตรงกันเปล่า เผื่อบางทีมันคลาดเคลื่อนครับ โอเคถ้าแม่นปุ๊บลงจอดได้เลยครับ เราเพิ่มไปแล้วเราแค่บินมาเช็คว่าจุดนี้ชัวร์ไหมโอเคครับ
เพิ่มไปแล้ว อ่า
แล้วก็ลงจอดครับ แล้วนะครับเราจะได้แปลงมา ทีนี้มันจะมี เห็นไหมพี่จะงงเนาะมันจะมีขอบกับเส้นบินเราให้กดที่ยังลบ
ครับ
ก็คือจะลบเส้นบินเรา ถ้าเราไม่แก้ไขไม่ปรับเปลี่ยนอะไรแล้วเรากดยืนยันครับ แล้วค่อยใส่ชื่อแปลงครับ
เปลี่ยนแบตเปล่า
เปลี่ยนก่อน
โลกเปลี่ยนแบต หน้าที่มึงเปลี่ยนแบต
ครับ กดถูก ครับกดบันทึก พอบันทึกเสร็จปุ๊บ ให้เราเลือกแปลงตอนแรกมันยังจะไม่มีเครื่องหมายถูกกด
ครับ
แล้วกดวิงวอน กดวิงวอนคือเราจะเอาแปลงนี้เสร็จแล้วเรามาตั้ง
วอน
พารามิเตอร์ก็คืออันแรกอันดับแรกเลย หาเส้นหาแนวบินก่อนครับพี่ ตัวโดรนเนี้ยหา แนวที่ยาวที่สุด คือถ้ายิ่งเลี้ยวบ่อยจะยิ่งเปลืองแบต นะครับ เอาแนวยาวก็ได้พี่
แนวยาวนี้ดีกว่า
ใช่ครับมันจะไป
เนี่ยเริ่มต้นนี้พอดีอันนี้เฉียง
ใช่ครับมันจะมีเส้นขาวนิดหน่อยเดี๋ยวเราเปิดเก็บขอบได้ พอเราเลือกเส้นทางเสร็จมากำหนดระยะขอบครับ อันนี้คือขอบทั้งหมด
แล้วขอบ ก็สัก1.50 เมตรเนี่ย1.80 เมตรนะ
ได้ครับก็คือพี่ต้องดูว่าตอนที่พี่บินอ่ะพี่อยู่ตรงไหนใช่ครับแล้วพี่ก็
ประมาณนู้นประมาณ 1.50 เมตรแหละ
แล้วพี่ก็มาอีก1 เมตร มันก็จะขยับเข้ามาอีกตามที่พี่ตั้งครับ
แล้วก็จะบวกเป็น2.50 เมตร
ครับ
ขยับมาอีก1 เมตรอะนะ
ครับ 2 เมตรก็ได้พี่2 เมตรพอ เพราะเราอยู่ในแปลงแล้ว
เราอยู่ในแปลงเนาะใช่
มันจะขยับมา2สมมติโดรนพี่จอดอยู่ตรงนี้ก็จะนับเลย2 เมตร มันก็จะเข้ามาและเส้นนั้นก็คือเส้นที่โดรนบิน โอเคอันนี้ ฝั่งนี้มีต้นไม้พี่จะให้ห่างต้นไม้ไหม
ให้ห่างดีกว่า
ถ้าให้ห่างพี่ซูมเข้าไป พี่ก็แตะ1 ครั้ง ให้เป็นสีแดง
พรุ่งนี้ยาฆ่าแมลงหมดแล้ว กรุณาลงจอดได้เลย
แตะ1 ครั้งให้เป็นสีแดงปึ๊บ
แต่ก็หมดไม่ในน้ำ
นี่แล้วก็ขอบแล้วก็เพิ่มเป็น 2.5 ก็ได้ให้มันเข้าไปอีกหน่อยนึง
และความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ มาถึงจุดเริ่มต้นแล้ว
ถ้าอย่างเส้นนี้กลัวไม่ถึงพี่มาอีกเส้นนึง
หลีกเลี่ยง
เป็น 2.5 โอเคอันนี้คือเราตั้งขอบเสร็จแล้วเราแตะออกให้เป็นสีขาวแล้วพี่จะเก็บขอบ auto ไหมถ้าเก็บพี่กดเปิดเลยครับคำว่า auto จะมีเส้นสีส้มขึ้นมา ก็คือถ้าถึงจุดสิ้นสุดสีส้มแล้ว
ครับ
มันก็จะเริ่มตามลูกศรเลย เราตั้งได้ครับว่าจะให้มันไปทางไหนมีทวนเข็ม กับตามเข็มอันนี้เราเลือกได้นะครับ ระยะขอบอะไรเสร็จหมดแล้วไปที่งาน ทีนี้ ขนาดยาฆ่าแมลง ก็คือเป็นลิตรต่อเฮกตาร์ ให้เราเอาจำนวนยาที่เราจะฉีดก็คือ5 ลิตรต่อไร่แล้วก็เอา5ไปคูณ 6.25 โอเคครับก็จะได้ 31.2 ครับกดถูก ต่อไปความเร็ว ที่5
ถูกต้อง
ครับอันนี้คือความกว้างของเส้นบินแต่ละเส้น
6.8 นะ
อันนี้ 6.0 อันนี้ก็ประมาณ6 เมตรเลย
6 เมตรนะ
ถ้าพี่เอา6 เมตรพี่ก็ไม่ต้องปรับอะไรความสูง พี่อยากให้มันจี้หรือว่าจะเอาโชยๆก็แล้วแต่พี่เลย แต่ผมให้ตั้งไว้ 2.5 ก่อน
ถ้ายากด้วย
ถ้ามันต่ำไปเอาขึ้นได้ตลอดนะครับ พี่ก็เช็คอีกรอบนึงว่าพี่เรียบร้อยหมดแล้ว
เหลือแพลตฟอร์มยังไม่ได้ทำ
อันนี้คือเราไม่ต้องพี่
ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเพราะอันนี้คือทำครั้งต่อครั้ง อันนี้คือเราตั้งเสร็จแล้วเราเช็คอีกรอบนึง โอเคถ้าเรียบร้อยหมดแล้ว เปลี่ยนแบตแล้วเติมยาครับ โอเค